สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพามาฝึกภาษาจีนพื้นฐานผ่านชีวิตประจำวัน ในประโยคเรื่องการต่อราคานะคะสำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอช่องนี้เป็นครั้งแรก ช่องนี้สอนภาษาจีนแบบเข้าใจง่ายค่ะ คนที่ไม่มีพื้นฐานเลยหรือว่าคนที่มีพื้นฐานเล็กน้อย ก็สามารถเรียนด้วยกันได้นะคะ โดยครูจะมี Vlog จำลองให้ค่ะ ใน Vlog จะเห็นแต่ภาษาจีนไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคำอธิบายพร้อมคำอ่านทั้งพินอินและภาษาไทยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
昨天去夜市，看到一件特别好看的衣服，我问老板多少钱，他说180。我笑着说能便宜一点吗？老板想了想，说150，不能再少了。我立刻买下，心想自己真会砍价。
ครูจะพูดแบบช้าๆนะคะ จะได้ฝึกพูดตามไปได้ทุกคนค่ะ
昨天去夜市。
昨天去夜市。昨天คือเมื่อวานค่ะ去แปลว่าไปนะคะเย่ตัวเดียวจะแปลว่ากลางคืนค่ะชื่อคือตลาด ดังนั้นเย่ชื่อสองตัวเนี่ยจะให้ความหมายว่าตลาดกลางคืน หรือว่าที่เรานิยมเรียกว่า night market ค่ะ ดังนั้น昨天去夜市จะแปลว่าเมื่อคืนเนี่ยไป night market มาค่ะ
昨天去夜市，看到一件特别好看的衣服。
看到一件特别好看的衣服看到ก็คือมองเห็นค่ะ เหลือบไปเห็นก็ได้นะคะ一件特别好看的衣服มันจะมีคำหลักคือคำว่าอีฟุซึ่งอยู่ข้างหลังค่ะ คำหลักคืออีฟุซึ่งแปลว่าเสื้อผ้านะคะ คำนี้เนี่ยถูกขยายด้วยส่วนที่อยู่หน้าคำว่าเตอะ เตอะตัวนี้ทำหน้าที่ขยายอีฟุค่ะ ขยายยังไงนะคะ ขยายโดยเป็นไปตามส่วนที่อยู่ข้างหน้าคำว่าเตอะค่ะ คืออีเจียน特别好看มาดูทีละท่อนนะคะ好看แปลว่าดูดีค่ะ特别เนี่ยคือเป็นพิเศษ ดังนั้น特别好看จะแปลว่าดูดีเป็นพิเศษนะคะ ภาษาจีนเนี่ยจะสลับหน้าหลังกับภาษาไทยค่ะ ภาษาไทยเราพูดว่าดูดีเป็นพิเศษ ภาษาจีนจะพูดว่าเป็นพิเศษดูดีนะคะ ดังนั้น特别好看的衣服ก็จะแปลว่าเสื้อผ้าที่ดูดีเป็นพิเศษค่ะ衣服มีความหมายถึงเสื้อผ้าแบบรวมๆนะคะ ก็ในที่นี้ครูก็แปลว่าเป็นเสื้อก็แล้วกันค่ะ ก็เสื้อที่ดูดีเป็นพิเศษนะคะ คราวนี้ยังไม่จบค่ะ ยังมีข้างหน้านะคะอีเจียน เจียนเนี่ยก็คือเป็นลักษณะนามของเสื้อผ้าค่ะ อีแปลว่าหนึ่งค่ะ อีเจียนคือตัวหนึ่ง ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยอีเจียน特别好看เนี่ยคือส่วนขยายของคำว่าอีฟุเสื้อผ้านะคะ นั่นแปลว่าอีฟุเสื้อผ้าเนี่ยถูกขยายว่าเป็นอีเจียน特别好看ค่ะ คือเป็นเสื้อผ้าที่ดูดีเป็นพิเศษตัวหนึ่ง ดังนั้นอีเจียน特别好看的衣服จึงมีความหมายว่าเสื้อผ้าที่ดูดีเป็นพิเศษตัวหนึ่ง ในที่นี้ก็แปลง่ายๆว่าเสื้อก็ได้นะคะ เสื้อที่ดูดีมากตัวหนึ่งค่ะ看到一件特别好看的衣服ก็เลยแปลว่า มองไปเห็นเสื้อที่ดูดีมากตัวหนึ่ง
看到一件特别好看的衣服，我问老板多少钱。
我问老板多少钱我ฉันนะคะ แปลว่าฉันค่ะ问แปลว่าถามค่ะ老板ก็คือเฒ่าแก่ค่ะ ก็คือคนขายนั่นแหละ多少钱แปลด้วยกันนะคะ แปลว่าราคาเท่าไหร่ ฉันถามเฒ่าแก่เนี่ยว่าราคาเท่าไหร่
我问老板多少钱，他说180。
他说180他แปลว่าเขาค่ะชัวคือพูดนะคะ เขาพูดว่า一百八一แปลว่าหนึ่งป่ายแปลว่าร้อยปาแปลว่าแปดค่ะ一百八108ภาษาจีนเนี่ยพูดเหมือนภาษาไทยเลยค่ะ เวลาที่เราบอกราคา เวลาเราบอกว่า 150 180 แบบนี้นะคะ เวลาที่เราพูด 180 เนี่ย คนไทยจะพูดสั้นๆว่า 108 ตัวนี้ราคา 108 เหมือนกันค่ะ ภาษาจีนก็บอกว่า 108 เหมือนกันค่ะ อี้ป่ายป้า หมายถึง 180 นะคะ อี้ป่ายป้าจะหมายถึง 180 เหมือนภาษาไทยเลยค่ะ 他说一百八เขาพูดว่า 180
他说180，我笑着说，能便宜一点吗？
我笑着说能便宜一点吗？我ฉันนะคะเซี่ยวแปลว่ายิ้มค่ะ ยิ้มหรือหัวเราะนะคะเจอเนี่ยให้ความหมายว่ากริยาหน้ามันเนี่ยยังคงดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง นั่นก็แปลว่ายังคงยิ้มอยู่ ชัวแปลว่าพูดค่ะ ดังนั้นเซี่ยวเจอชัวเนี่ยก็เลยให้ความหมายว่ายิ้มพลางพูดว่าคือยังคงยิ้มและพูดนั่นเองนะคะ我笑着说ฉันยิ้มพลางพูดว่า能便宜一点吗能คือสามารถค่ะ便宜คือถูกนะคะ一点คือนิดหน่อย便宜一点จะให้ความหมายว่าถูกสักหน่อย สามารถถูกสักหน่อยมา มาก็คือเป็นคำที่ทำให้ประโยคมันกลายเป็นประโยคคำถามนะคะ ซึ่งจะแปลว่าจุดๆๆไหมก็ได้ จุดๆๆหรือเปล่าก็ได้ค่ะ ดังนั้น能便宜一点儿ก็เลยมีความหมายว่าขอโทษค่ะ能便宜一点儿吗จึงมีความหมายว่าสามารถที่จะถูกลงสักหน่อยได้ไหม หรือว่าสามารถที่จะถูกลงสักหน่อยได้หรือเปล่าแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากได้ทักษะภาษาจีนนะคะ ตอนนี้ครูเปิดสอนภาษาจีนพื้นฐาน ทั้งสอนสดและคอร์สออนไลน์แบบพรีเมียมค่ะ สามารถทัก ID Line ครูมาเพื่อสอบถามข้อมูลหรือโทรมาก็ได้นะคะ
我笑着说，能便宜一点吗？老板想了想，说。
老板想了想说老板แปลว่าเถ้าแก่ค่ะ เมื่อกี้สอนไปแล้วนะคะเสี่ยงแปลว่าคิดค่ะเสี่ยงละเสี่ยง 3 ตัวเนี่ยจะให้ความหมายว่าคิดคิดดูแล้วนะคะชัวพูดค่ะ ดังนั้น老板想了想说ก็จะแปลว่าเถ้าแก่เนี่ยคิดคิดดูแล้วก็พูดว่า
老板想了想，说：150，不能再少了。
150不能再少了150ก็เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ อีแปลว่า1ไปแปลว่าร้อยนะคะ อูแปลว่า5ค่ะ150 105 105ในที่นี้ก็เหมือนเวลาที่เราพูดในภาษาไทยค่ะ105ก็คือ150ค่ะปู้เหนิงปู้เหนิงคือไม่สามารถนะคะใจแปลว่าอีกค่ะ少ก็คือในที่นี้จะแปลว่าน้อยลงใจ少จะแปลว่าน้อยลงอีกปู้เหนิงใจ少จะแปลว่าไม่สามารถที่จะน้อยลงอีกเลอะคือแล้วนะคะ ถ้าแปลตามตัวอักษรก็คือไม่สามารถที่จะน้อยลงอีกแล้ว ก็คือแปลว่าน้อยกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ก็คือลดไม่ได้อีกแล้วนั่นเองค่ะ150ค่ะ น้อยกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว ลดไม่ได้อีกแล้วค่ะ
150，不能再少了，我立刻买下。
我立刻买下我แปลว่าฉันนะคะ立刻หมายถึงทันทีทันใดค่ะใหม่แปลว่าซื้อ แต่ว่าใหม่เซี่ยเนี่ยก็จะให้ความหมายว่าซื้อมาแบบนี้นะคะ我立刻买下ฉันเนี่ยซื้อมาทันทีเลย
我立刻买下，心想自己真会砍价。
心想自己真会砍价心แปลว่าหัวใจค่ะเสี่ยงคือคิดนะคะ心想ในใจคิดว่า จื้อจิแปลว่าตัวเองค่ะเจินแปลว่าจริงๆนะคะ อะไรจริงๆมาดูกันค่ะหุยขาเจี้ยคำว่าขาเจี้ยขานตัวเดียวนะคะ จะแปลว่าหั่นค่ะ เจี้ยคือราคานะคะ ขานเจี้ยถ้าแปลตรงตัวจะหมายถึงหั่นราคาใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้ขานเจี้ยจะให้ความหมายว่าต่อราคาค่ะ หุยเนี่ยแปลว่าสามารถค่ะ ความสามารถ หุยขานเจี้ยจะให้ความหมายว่าช่างสามารถในการต่อราคาค่ะ เจินแปลว่าจริงๆ ดังนั้นเจินหุยขานเจี้ยจึงแปลว่ามีความสามารถในการต่อราคาจริงๆนะคะ จื้อจิตัวเองเจินหุยขานเจี้ยแหมตัวเราเนี่ยเจินหุยขานเจี้ยต่อราคาเก่งจริงๆเลยนะคะซินเสียงใจคิดว่าจื้อจิเจินหุยขานเจี้ย จื้อจิตัวเราเองเนี่ยเจินหุยขานเจี้ยต่อราคาเก่งนะเนี่ยและถ้าคุณชอบคลิปสอนแบบนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์มาว่าชอบและกดไลค์ค่ะ ไลค์ของทุกคนมีความหมายมากๆนะคะ เพื่อที่จะให้ช่องสอนต่อไปได้ และสามารถส่งต่อความรู้นี้ให้กับคนอื่นๆได้ค่ะ
昨天去夜市，看到一件特别好看的衣服，我问老板多少钱，他说180。我笑着说，能便宜一点吗？老板想了想，说150，不能再少了。我立刻买下，心想自己真会砍价。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ